สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนก็จะมา สอนนะครับกับวิธีการเล่นคาลิมบ้าในเบื้องต้นนะครับเพราะคาลิมบ้าเนี่ยสามารถเล่นเป็นแบบโน้ตได้เหมือนกันก็ถ้าเกิดดูดีๆนะครับตรงกลางของคาลิมบ้าเนี่ยมันจะมีเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งนั่นก็คือเป็นโน้ตโดเรมีฟาซอลลาทีโดด้วยนะครับข้างบนเขาจะเขียนไว้นะครับว่าเห็นไหมครับ C โด D ก็เร E ก็มี F ก็ฟานะครับมันก็สลับไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับโดยวิธีการสลับนะครับจะเป็นสลับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับโน้ตตัวแรกนะครับคือตรงกลางที่สุดนะครับคือตัวโด นะครับสลับซ้าย ก็เรโดนะครับแล้วก็เรตัวมีก็สลับอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ฟาอ่าแล้วก็ซอน ลา ทีโดก็สลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับสลับฟันปลาไปเรื่อยๆนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆและสามารถเล่นกับโน้ตได้นะครับถ้าเกิดใครมีพวกโน้ตเนี่ย อ่ะอย่างเช่นพี่ยังเคยเป่าฮาร์โมนิก้ามาก่อนนะครับเราก็สามารถใช้โน้ตของอะไรก็ได้นะครับที่เป็นคีย์ C นะครับใส่ลงไปนะครับอ่ะอย่างเช่นอ่ะเพลงนี้แล้วกันว่าหนูมาลีครับเพลงเริ่มต้นของเด็กๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวพี่จะลองเล่นให้ดูนะครับ เห็นไหมครับก็ได้หรือว่า When the Santa Go Marching นะครับ เนี่ยก็เล่นได้นะครับขอแค่มันมีโน้ตก็ทำได้ครับหรือว่าตอนนี้นะครับในกลุ่มของคาลิมบ้าก็มีการแจกโน้ตเยอะแยะนะครับก็สามารถเข้าไปดูในกลุ่มได้นะครับแต่ว่านี่ก็คือพื้นฐานนะครับ ว่าเป็นมีโน้ตโดเรมีฟาซอลลาทีโดครบนะครับสามารถเล่นได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวขอจบการนำเสนอการสอนเบื้องต้นไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่ชอบคาลิมบ้าก็มาเล่นกันนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่เสียงน่ารักนะครับ แล้วก็ไม่แพงแล้วก็เล่นง่ายด้วยครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ